สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาจำลองสถานการณ์สายการบิน ยู เอส Air Air Force กันนะครับ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำเครื่องบินอีกลำเสกพอดีเลย แต่ว่าถ้าถามว่าเครื่องบินตกหรือรอด คำตอบคือ ตก เดอะดึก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 โว้เฮ้อันนี้เป็นเครื่องบินบรรทุกทหารเด้อ แบบใหม่ๆสดๆ ขอใช้คำว่าใหม่ๆสดๆใกล้ถึงรันเวย์และรันเวย์หมายเลขอะไรเนาะ อันนี้ผมเอาของแคนาดานะที่จริงมันเป็นของ ยู เอส เอ แต่ว่าหาของ ยู เอส เอ ไม่เจอก็เลยเอาของแคนาดาไปตามนั้น ที่จริงมันมีแบบสายการบินของกาตาร์ด้วยนะ เล็ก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 บูเฮ้ได้
One thousand.
You are เฮ้ยเอาไปตรงนั้นก็ได้ ตรงนั้นมันน่าจะสวยกว่า มุมเออ จริงสวยกว่า อะไรอะไร มาลองจอดฉุกเฉิน
One thousand. Five hundred, four hundred, three hundred, two hundred, one hundred, twenty, ten.
เว้ย ตุยตุย งานแค่นี้เลยครับ Goodbye.